ทำบาร์บีคิวให้พวกคุณแล้วกัน ขออนุญาตโชว์ฝีมือย่างเอง
อันนี้เรามีทั้งเนื้อก็เนื้อแกะแล้วก็หมู
ว้าวเขาเรียก rare เดี๋ยวนี้กิน rare ไปแล้วนะครับ
มามา
อืมอืม
ดีไหม
โอ้โหอืมสวัสดีคุณคนดูหน่อยเร็วสวัสดีครับคนดูก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วสบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาบุกบ้านพี่โค้ดครับเพราะว่าได้ข่าวว่ามีลานข้างบ้านใหม่
ระเบียงเสร็จแล้วถูกไหม
ใช่
แล้วมาทำไมไม่ให้พี่อยู่กับลูกหรือเมียหรือยังไง
ระเบียง สบายอยากเจอพี่ไหม
มาอยากไปข้างนอกแล้วบอก
<laughs> ก็คือมารบกวนพี่โค้ด
เออดีลูกบ่นเลยบอกมาทำไมลูกบ่นเลยมาทำไมระเบียงเสร็จอยากมาช่วยฉลองระเบียง
<laughs> เออ ใช่ ใช่ก็เลยอยากจะมาเจิมหน่อย
ได้แล้วก็มีซื้อเตามาใหม่ด้วยก็วันนี้ได้ใช้วันแรกขอบพวกคุณแกงแรก
ใช่
ทำบาร์บีคิวให้พวกคุณแล้วกันนั่นอะไรอ่ะ
<laughs>
นี่คืออะไรอันนี้คือ
อันนี้เรามีทั้งเนื้อก็เนื้อแกะแล้วก็หมู
ว้าวใช้ได้เงินใคร
งั้นพี่โค้ด <laughs> สนับสนุน
สบายสบายเห็นนี่ไหมค่าเทอมหนูให้ลูกค่าเทอมหนูไง
<laughs> อะไรไหม
สบายกินอะไรสบายชี้อยากกินอะไร
ชี้
ข้าวโพดเดี๋ยวปะปีทำข้าวโพดให้กินโอเคเดี๋ยวทำข้าวโพดให้กินดูมองตาดิ
ข้าวโพด เอ
ขอบดีใจขอบคุณเดี๋ยวทำให้กินอ้าวแล้วเดี๋ยววันนี้จะย่างให้ด้วยขออนุญาตโชว์ฝีมือย่างเองตอนแรกบอกมากี่คน
๊นี่ชอบ มาประมาณสิบคน
สักพักหนึ่งตอนนี้ทะลุนะ
<laughs> เริ่มตามมาแล้วนะพอรู้ว่าจะมีเลี้ยง
ใช่ใช่ไหนตอนแรกบอกมาสิบคนสักพักหนึ่งมาเป็นยี่สิบตลอดเลย
เออเออ
เออเดี๋ยวปะปีทำให้นะอ่ะไปอยู่ข้างในก่อนช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาขอพาไปอยู่ข้างในก่อน
ไป ซึ่งวันนี้เรามีหลายเนื้ออยู่นะพี่โค้ดที่เอามา
มีทั้งออสมีทั้งอะไรไม่รู้ไทยมีหมดวากิวก่อนไหมเออ
เริ่มจาก basic basic ก่อน
แกะมาโลดอันแรกก่อนเนื้อส่วนนี้คือ
เนื้อวากิวครับ
rib วากิว ribeye ใช่ไหมโอ้โหนี่
อ
หูใหญ่มา
ื
ก
ม
บาโลด
วากิว beef
แล้วก็เวลากินแบบบาร์บีคิวแบบนี้ไส้กรอกมันต้องเป็นอีกแบบนึงนะแบบนี้
อันนี้เขาเรียกว่าไส้กรอกอะไรครับพี่โค้ด
มันจะเป็นไส้กรอกเหมือนแบบที่มันแบบสดๆหน่อยอ่ะมันจะเป็นไส้กรอกแบบนี้เนี่ย
อ่
อ๋อแบบติดกันแบบ
แบบนี้เหมาะครับ
า
นี้
เออแล้วมันต้องย่างนานๆหน่อยนะถึงจะอร่อยพวกนี้เคล็ดลับการกินบาร์บีคิวที่ดีช่วงแรกลงไส้กรอกก่อนเพราะว่า
กลิ่นเหรอพี่โฮส
เร็ว
พอไส้กรอกต้องใช้เวลานานใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่อันนี้เราไม่ต้องหมักอะไรเลยเหรอพี่โค้ด
ทีนี้ ย่างกันมาดาเลยเดี๋ยวเกลือจิ้มเกลือพริกไทยธรรมดาจบ
อ่าชิ้นไหนต่อดีครับ
แกะไหมกินแกะ
เออมีเนื้อแกะปกติกินแกะอยู่แล้วไหมครับพี่โค้ด
กินถ้าไม่แกะมันกินไม่ได้ไง
เออถูกต้อง
อ่าใช่อ่า
เออ อันนี้แกะครับ
ก็เวียนๆกันมาแล้วกันใครอยากกินก็เชิญนะ
เนาะ
เชิญครับเชิญกันมาได้เลย
เพราะว่านอกจากวันนี้จะเลี้ยงแล้วยังมีประชุมต่อนะครับที่บ้านพี่โค้ดพี่โค้ดทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าพี่โค้ดอยู่แต่บ้านไม่แบบไม่ออกไปข้างนอกเลยอ่ะ
ลูกไง
<laughs> เพราะว่าช่วงเนี้ยจะประชุมอะไรพี่โค้ดก็มักจะโทรให้เรียกเข้ามาประชุมที่บ้าน
ช่วงนี้อยู่บ้านนะครับไม่เคยอยากมีวันหยุดเชื่อว่าทำงานมาสิบสิบปีไม่เคยแบบอยากอยู่บ้านเท่าตอนนี้ไม่เคยอยากได้วันหยุดเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่คนชื่อโค้ดกล้าพูดว่าฉันอยากได้วันหยุดฉันอยากหยุด
เออ
ฉันอยากได้เสาร์อาทิตย์เพราะว่าตั้งแต่มีลูก
อยากตื่นมาแล้วอยู่กับลูกเจอลูก
อยากอยู่กับลูกเออช่วงนี้ติดลูก
เพราะวัยนี้คือวัยที่แบบกำลังน่ารักนะวัยแบบเดินต้อแตะ
ใช่ ใช่ช่วงนี้เป็นช่วงแบบอยากอยู่กับลูกเลย
วัยวัยวัยรีบจับอ่ะ
แล้วก็พออยู่อยากอยู่กับลูกเสร็จก็ไม่ค่อยออกข้างนอกด้วยเพราะว่าบางทีฝุ่นมันเยอะ
อืม
แล้วแต่ช่วง
ใช่พอช่วงนี้แบบเข้าสู่ช่วงหน้าฝุ่น
อืม
นอกจากหน้าฝนแล้วก็ยังเป็นหน้าฝุ่นด้วยนะ
ใช่
อุ้ยสีสวยมากเนี่ย
ใช่
อุ้ยพี่โค้ดนี่ใครทำแจว
แจ่วของนี่ให้พอทำให้กูคิดว่าชิ้นนี้ได้ละ
เออผมว่าได้อุ้ย
โอ้โห โอ้โหดีว่ะ
หูสีดีมาก
เดี๋ยวเราหั่นด่วนว่ามันสุกไหม
ผมว่ากำลังดีโอ
โอ้โห้ อือหืออันนี้คือแรจริงๆพี่กินได้แล้วนะเดี๋ยวนี้พี่กินอย่างนี้ด้วย
แต่จริงผมก็กินได้หรือเราชิมอันนี้ก่อนแต่ถ้าเผื่อคนอื่นไม่กินเรามาปิ้งนี่
ซ่อมมาซ่อมมา
ไปแล้ว
เฮ้ยกินต้องกินแจ่วจิ้มก่อนจิ้มแจ่วก่อนโทษทีจากจิ้ม
เบรกเลยเมื่อกี้เอี๊ยด
อืม
ไปครับ
ถ้าพี่พี่กินแบบนี้
ได้อยู่นะ
ต้องกินพี่พอละแกะนะ
โอ้โหแกะดีเลยอันเนี้ยพอดีเด๊ะ
โอ้อันนี้พอดีอันนี้พอดี ปีหน้าว่าทำรายการอาหารสักรายการหนึ่งดีไหม
ดีเพราะว่าช่วงนี้รายการอาหารบ้านเราไม่ค่อยมี
เออถ้าเป็นพี่พี่เอาแล้วอันนี้ เจ้านี้กินได้
เนี่ยขอชิม นุ่มมาก เฮ้ย
เอาเลย เกือบพริกไทยแจ่วพอแล้วเนื้อมันอร่อยแล้วเนื้อมันดีก็กินแค่นี้
ผมว่าแกะได้ละแต่อันเนี้ยเผื่อใครที่แบบอยากจะกินมีเดียมกว่านี้เดี๋ยวเราลงอีกนิดเดียวมาปิม
อืม ได้
มีคนอยากกินครับ
เอาเลยอยากกินแล้วอยากกินแล้วมาเดี๋ยวย่างให้เอามาเลยครับ
อ่ามีคนอยากกินข้าวโพด
เอามาเลยครับเดี๋ยวย่างให้ครับ
ข้าวโพดอันนี้หลายๆคนก็ชอบนะ
เออ
สบายก็ชอบใช่ไหม
สบายชอบมาก
ใช่ ข้าวโพดอย่างเงี้ยเวลาเราไปร้านพวกแบบชาบูซุกี้อ่ะแล้วเขาต้มใช่ปะสิ่งที่เราจะทำคือเราเอา
ใช่ใช่ ซ่อม ก็ตะเกียบ
ซ่อมไม่ใช่ส้อมตะเกียบเสียบเข้าไปเออแล้วเรา
จิ้มตรงกลาง
เออ
แล้วก็แทะ
ก็แทะเป็นหนูแฮมสเตอร์เลยอันนี้คู่แข่งเชฟแพมหรือเปล่าครับ
เชฟพุ้ยครับโทษที อันนี้พอดีป่ะ มึงว่าพอดีไหมเจ
นี่
หยิบเลยหยิบเลยใครอยากกินหยิบเลยนะครับเนี่ยอันนี้ต้องหยิบเลย
โอ้ถูกต้องมาก
มันกินพอทำรายการอาหารได้ไหมครับ
ทำทำ ทำบ่อยๆเลยครับ
เฮ้ยหรือว่าทำนี่ไหมพี่พี่หมูทำที่ออฟฟิศพี่ทำที่บ้านอยากให้ผมทำอะไรพิมพ์มาบอกนะครับ
เออดีนะ เอออ่ะเนื้อไปแล้วเมื่อกี้ดูดีมากไส้กรอกเป็นไงครับ
อร่อย แล้วก็ กินด้วย
ปกติเนื้อหมูไส้กรอกชอบกินอะไร
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ถูกต้อง ทุกอย่าง
อันนี้อันนี้ถือว่าย่างดีไหม
ดี
อืม
มันฉ่ำๆข้างใน
อืม
อืมอืม
เนาะ
คนนู้นคนนู้นคนนู้น
มีเดียมแร
เบาๆนะเจ
อร่อยมากเลยครับ Speak วันที่สิบหก สิบเจ็ดนะครับ November
เออ ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
เอาผ่านไปแล้ว
ดูย้อนหลังได้
ได้ไปดูกันนะดิ
เออดูย้อนหลังดูย้อนหลังเออ
เออดูย้อนหลังได้
เออ
ชอบกันใช่ไหมล่ะรู้นะ
ใครที่แบบพลาดสปีกงานที่ผ่านไปเพื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนก็
ไปดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังได้เพราะว่าเรามีการบันทึกเทปออกมาให้ทุกคนได้ดูด้วย
พี่ตัดส่วนอย่างนี้ไปพี่ตัดให้มันเป็นส่วนนี้จะเป็นส่วนให้กับแก้มอ้าวลองดู ลงเนื้อหน่อยไหมบอสแกะเนื้อไปสองชิ้น
ไปโคราชวากิวไหม
เนื้อไทยวากิว
เออเอาเนื้อให้มาสองอันแล้วกัน
อ่ะอันนี้เป็นโคราชวากิว
โคราชวากิว
ว้าวโอ้
ดูลายก่อนนะดูมันลายเนื้อก่อน
ระวังมัน
สวยงาม
เอาอะไรอีกไหมครับ
เอาออสเอาออสบี้ก่อนดีกว่า
โอ้ดู
อันเนี้ยดี
นี่ขนาดไม่ย่างนะยังแบบนิ่มขนาดนี้
ชิ้นเนี้ยย่างต้องย่างสีเดียวนิดหนึ่งถ้าย่างเป็นนะชิ้นนี้จบ
โอ้แล้วย่างแบบงี้เลยเหรอ
ชิ้นนี้ต้องย่างเป็นนะชิ้นนี้บอกก่อนว่าต้องย่างเป็นจริงชิ้นนี้ต้องต้องต้องพูดขอใช้คำนี้ชิ้นนี้ต้องย่างแบบดูแลดี
โอ้ ใช่เพราะมันชิ้นหนา
ๆถ้าไม่งั้น
ข้างนอกไหมข้างในไม่สุก
ครับ อันเนี้ยให้มองการย่างเป็นหกด้านแดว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 
อันนั้นกระจกหกด้าน
นี่นี่ใช่ละนี่จะได้ผลลัพธ์ที่ดี
อันนี้สบายกินได้ยัง
สบายกินเนื้อวัวได้แล้วแต่สบายกินเวลดัน
อ่าอุ้ยได้แล้วนะนั่นน่ะอันนี้เอาระดับไหนครับ
อันนี้พี่ว่าได้ละอันนี้ขอเลสไว้ก่อนละกันนี่ดูโอ้โหสีนี่ อันนี้คือถูกต้องเหมาะสม
อันนี้พักเนื้อไว้ก่อนเนาะ
พักก่อน
อย่าเพิ่งหั่นนะอันนี้
รีบบอกเลย
ขอพัก ขอพักเนื้อพักเนื้อก่อน
เคล็ดลับอย่างหนึ่ง
คือ
ยอมเอาขึ้นไวดีกว่าปล่อยไว้นานเพราะมันสุกแล้วมันแก้ไม่ได้ดิบมันยังแก้ได้
ใช่เพราะถ้าสุกไปแล้วคุณจะแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลย
ใช่ขอทางหน่อยครับมาหลบไม่ไม่ต้องหลบเลยหลบเลย
หุย
ทานก่อนดูว่าได้เปล่าอื
เออ หุย ดูดี
อันนี้แบบพี่กินเองอาจจะแรไปหน่อยสำหรับคนอื่นแต่ขอขอกินก่อนชิ้นได้ไหมเขาเรียกแรเดี๋ยวนี้กินแรไปแล้วนะครับ ขอก่อนนะครับ
แต่ผมว่านุ่มมามา
อืมอืม
ดีไหม
โอ้โห เดี๋ยวย่างคนอื่นต่อนะน่ากินคำนึงละ
ย่างเพิ่มย่างเพิ่ม
อืมอืม
แล้วช่วงนี้นอกจากที่จะอยู่ที่บ้านแล้วพี่โค้ดออกไปเที่ยวกับลูกที่ไหนบ้าง
มีก็กิจกรรมทุกเสาร์อาทิตย์อ่ะนี่ไปมาเก๊ามาเดี๋ยวไปสิงคโปร์ต่อ
อืม
แล้วก็ว่ายน้ำโอ้โหนี่อย่างกับโฆษณาประกันว่ายน้ำประกันดูปะการังอะไรเต็มไปหมดเลย
เออผมผมอยากรู้ว่าตอนที่ไปมาเก๊าสบายเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเค happy ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าต้องขอบคุณคุณแม่แม่แม่เขาจะมีเทคนิคน่ารักน่ารักกันเยอะมากเช่นก่อนเครื่องจะขึ้น
จริงเหรอ เออ
ต้องกินนมเพราะลูกจะไม่หูอื้อพอจะลงหาขนมให้กินมี
อ่า
trick อะไรอ่ะต้องขอบคุณเพจของคุณแม่แม่ที่เขาแชร์กันนะ
เออ
สบายไปไม่งอแงเลยบนเครื่องหลับสบายแล้วก็ตามเขาเรียกรอบรอบนอนอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะทุกอย่างจะโอเคแต่ถ้าจะออกไปข้างนอกช่วงนี้จะห่วงอย่างเดียวคือต้องดูอากาศเช่นตอนเช้าจะพาไปเดินเล่นต้องดูว่าฝุ่นอะไรเยอะไหมอะไรเงี้ยช่วงนี้เป็นหน้าฝุ่นนะครับแล้วก็จะออกไปไหนก็มีแต่ฝุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูดีๆนะแต่จะบอกว่าช่วงนี้สบายใจขึ้นเยอะนะครับเพราะมีตัวช่วย
อืม อืม
เครื่องฟอกอากาศ Blue Air นี่เขามีสามรุ่นนะฮะให้ดูอันแรกคือรุ่น Blue Max สามสองห้าศูนย์ เป็นเครื่องฟอกอากาศขนาดเล็กนะฮะน้ำหนักเบาใช้งานง่ายตัวนี้มีเก็บเสียงภายในตัวเครื่องด้วยนะและตัวกรองอีกสามชั้นฟังก์ชันดีขนาดนี้ราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะ
ใช่พี่โค้ดแล้วจะบอกว่าเครื่องเนี้ยเหมือนเขาช่วยเรื่องคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วย
อืมโอเค
อย่างแพทเนี้ยเป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
ใช่หนูเป็นภูมิแพ้
เป็นไงบ้างอาการของคนที่เป็นภูมิแพ้
พอแบบมันเริ่มแบบฝุ่นมันเริ่มมาใช่ปะมันรู้สึกตัวคันยุกยิกยุกยิกแล้วก็จะแบบว่าตามันจะบวมๆหายใจไม่ออก
และหนักสุดของการเป็นภูมิแพ้อาการมันเป็นยังไงหนักสุดเลย
หนักสุดคือบางทีมันจะมาตอนกลางคืนมันจะนอนไม่ได้เลย
อืม
คือมันจะแบบตื่นตลอดคือนอนไม่ได้เพราะน้ำมูกมันจะไหลตลอด
เออ
แล้วมันจะบวมแล้วมันจะนอนก็นอนไม่ได้ก็ต้องลุกขึ้นมาสั่งสั่งแล้วก็แบบนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาคือนอนไม่ได้ทั้งคืนอะแล้วก็ตาบวมร้องไห้
อืม
ซึ่งจะบอกว่าเครื่องฟอกอากาศ Blue Air ตัวนี้ก็เอาไว้ในห้องนอนได้
เออดีใช่รุ่น
ใช่ไหมพี่โค้ดเพราะเหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้เวลานอนอ่ะมันจะช่วย
อืม
ก็เปิดเครื่องฟอกอากาศด้วยบ้านเราฝุ่นเยอะอีกตัวนึงนะครับรุ่น
อืม
Dust Magnet ห้าสี่สี่ศูนย์ ไอ นะฮะดีไซน์สวยไส้กรองมีทั้งเขาเรียกว่า Particle และ Activated Carbon สามารถกรองได้ทั้งฝุ่นและกลิ่นนะครับรุ่นนี้เขามีมอเตอร์สองตัวนะฮะด้านบนและด้านล่างด้วยคอยดักจับฝุ่นที่ลอยในอากาศไม่ให้ตกลงพื้น
อืม ซึ่งอันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่เลี้ยงสัตว์ใครที่แบบมีสัตว์เลี้ยงนั่นนู่นนี่คือผมไปถามเพื่อนๆหลายคนที่เลี้ยงสัตว์มาเขาบอกว่าอย่างพวกน้องหมาน้องแมวเงี้ยขน
ฝุ่น ขน
ฝุ่นอะไรเงี้ยเขาจะชอบติดตามพวกแบบโซฟาเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้ามีตัวเนี้ยจะช่วยได้เพราะว่าเขามีพัดลมกรองทางข้างบนแล้วก็ข้างล่าง
เออ
เวลาแบบพวกขนหรือว่าฝุ่นจากข้างล่างใต้เครื่องอะไรเงี้ยน้องก็จะดูดขึ้นมา
เออ
ตอนแรกพี่มอสถามว่า
ทำให้ฝุ่นไม่ติด
ตอนแรกพี่มอสถามว่าเป็นหนักแค่ไหนหนูเป็นหนักขนาดที่หนูอะตอนแรกไม่แพ้ขนหมาพี่โค้ด
อืม
เออ
หนูกลับบ้านได้ตลอดเลย
อืม
ตอนเนี้ย
หลังๆอะเออหนูแพ้ขนหมาหนูกลับบ้านอะแล้วแบบเจอหมาที่บ้านเลี้ยงหมา
ที่บ้านเลี้ยงหมา อ่า
แล้วหนูกลับบ้านไม่ได้แม่เลยบอกเออเราเจอกันข้างนอกนะเพราะว่าแม่เลือกหมาแม่ไม่เลือก
อืม
อืม
หนูอะ
แม่เลือกหมาแม่ไม่เลือกหนู
เออบ้านพี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันช่วงนึงเอ้าอีกอันหนึ่งรุ่นนี้ออฟฟิศเราใช้อยู่
เออ ใช่
นะครับตอนสั่งมาเสร็จเข้าไปตกใจแค่ใครที่หุ่นยนต์มาตั้งนะครับ Help Protect เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ไอ ตัวเครื่องทำจากเหล็กเคลือบพิเศษ คือดูแล้วเหมือนหุ่นยนต์เลยคุณลองไปดู
อืม
ป้องกันการเกิดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเครื่องที่สวยดูดีนะฮะมีฟังก์ชันของเครื่องฟอกอากาศครบมีทุกอย่างจริงนะฮะที่สำคัญหน้าจอเขาเป็น แอล อี ดี คือโชว์ค่าฝุ่นด้วย
ใช่
นะครับค่าความชื้นค่าสารเคมีต่างๆที่มันโชว์ค่าสารเคมีได้ด้วยนะ
เครื่องรุ่นนี้เขายังอัจฉริยะคือสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆในมือถือได้ด้วย
เออ
ฉลาดมากๆเดี๋ยวนี้อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนกำลังย่างแล้วก็เตรียมของพร้อมที่จะกินนะครับเดี๋ยวเรามาถามน้องในออฟฟิศกันดีกว่าว่าเนื้อย่างกินกับอะไรถึงจะอร่อย
จิ้มแจ่วใช่
ทำไมจิ้มแจ่วแล้วอร่อย
ก็มันติดแซบอ่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนไทยๆเราติดแบบเปรี้ยวเค็มหวานอยู่แล้ว
ใช่ ถูก
เนื้อย่างถ้าให้กินจิ้มกับอะไรถึงจะอร่อย
กินกับเธอครับ
เฮ้ย
จิ้มกับเธออร่อยสุด
อ่ะจิ้มกับอะไรดีกว่าถึงจะอร่อย
กินกับน้ำจิ้มแจ่วครับ
เฮ้ยน้ำจิ้มแจ่วสองแต้มแล้วนะ
ใช่อร่อยมาก
ทำไมถึงชอบกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ผมว่ามันแซ่บดีครับเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังลงตัวครับ
เวลากินเนื้อย่างจิ้มกับอะไรหรือว่ากินกับอะไรถึงจะอร่อย
จิ้มเกลือพริกไทยมันชูรสชาติมากขึ้น
รสชาติของ
ของเนื้อ
อ่าหรือว่ารสชาติของเกลือก็จิ้มเกลือเยอะ
เออ จิ้มเยอะ
แล้วเนื้อชอบกินส่วนไหนที่สุด
ชอบกิน ลิ้น
หืม
ลิ้นวัว
อุ้ย
กรุบกรับ
นานๆทีจะเจอคนกินลิ้นนะใครชอบกินลิ้นแล้วเอาไปจิ้มกับเกลือพริกไทยเราคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับเนื้อย่างจิ้มกับอะไรหรือกินกับอะไรแล้วจะอร่อย
มันกรุบกรับ
กินกับแฟน
เฮ้ย ขิงว่ะ ขิง
คือปกติอะกินพริกไทยกับเกลือเหมือนจ๊อบ
เออ
แต่ที่ไม่ปกติคือกูจิ้มน้ำปลาแต่ว่าเราไม่ต้องจิ้มเยอะเข้าใจป่ะพริกไทยโรยเสร็จแล้วจิ้มน้ำปลานิดนึง
คือ เออเออ เพื่อจะได้ความเค็มแล้วก็เผ็ดนิดนึง
เออมันมันอร่อยนะเว้ยใช่เพราะว่าชอบจิ้มน้ำปลามันใช่
นอกจาก ก็คือตัดเกลือไป แล้วมันฉ่ำ เฮ้ย
หมูทอดน้ำปลายังอร่อยเลยแล้วทำไมเนื้อจิ้มน้ำปลาไม่อร่อย
เออ ใครเคยกินเนื้อย่างจิ้มน้ำปลาคอมเมนต์มาบอกหน่อยปกติกินเนื้อจิ้มกับซอสอะไร
เออ
กับเกลือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเกลือ
เกลือ only
เกลืออย่างเดียวก็ได้หรือว่าแบบเกลือกับพริกไทยก็ได้แต่ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นเกลืออย่างเดียวจะชอบเป็นเกลือที่เป็นแบบเป็นเกลือเม็ดใหญ่หน่อยเพราะรู้สึกว่า
มันได้เคี้ยวเหรอ่ะ
ใช่เพราะชอบ texture ของการเคี้ยวเกลือไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ชอบเนื้อไม่ได้อินเนื้อแต่ว่า
กรึบกรึบ เออ แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ใช่เนื้อก็เอาข้าวเหนียวจิ้มอยู่แล้วนะ
คือไม่
เออ
คนเนี้ย
ได้จะกินเนื้อจะกินเกลือ
ไม่ได้จะกินเนื้อจะกินเกลือใช่
เออ
เออ
อยากกินเกลือแค่
แค่เอาเนื้อ
ใช่
นั้นแหละ
มาแบบมันนี่เฉย
แค่อยาก อยากกินเกลือ
เออพี่ติวชอบกินเนื้อกับน้ำจิ้มอะไรครับ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบพวกหมูย่างกับเนื้อย่างเนี่ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนื้อกับซีฟู้ดเนี่ยนะ เออ เออเคยกินอยู่
ชอบความกระเทียมความพริกความมะนาวอะไรอย่างนั้นอ่ะเออ
เออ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 เนื้อย่างจิ้มกับอะไรถึงจะอร่อย
มายองเนสเท่านั้น
มายองเนส
ใช่จะเป็นมายองเนสที่แบบหวานๆที่เหมือนแบบใส่ในซูชิอารมณ์นั้นอะที่หวานๆอะ
ครับ อ
เออ๋อารมณ์สลัดครีม
อ ที่ใส่ในสลัดเออ
เออ feel สลัดครีม
มันจะรสชาติยังไง
มันจะมีความมันๆของเนื้อใช่ไหมแล้วเนื้อมันหมักมาอยู่แล้วอ่ะมันจะมีความเค็มนิดนึงแล้วมีหวานแทรกขึ้นมา
หวานหวาน เออ
อร่อย
เนื้อย่างกินกับอะไรถึงจะอร่อยครับพี่อัง
ซอสมะเขือเทศค่ะ
อันนี้คลาสสิกนะ
อ่าแบบเรามัน feel เด็กน้อยอะ กินเผ็ดไม่ได้ไง
มันเหมือนกินสเต็กป่ะถ้าแบบเราเอาเนื้อแล้วใส่กับพวกซอสมะเขือเทศ
รสชาติ อ่าเออใช่มันเออมันก็จะ feel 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 นั้น
ใช่ feel แบบจิ้มสเต็ก
เพราะว่านี่บางทีก็จิ้มแบบเกลือพริกไทยเฉยแล้วก็แบบจิ้มซอสมะเขือเทศหน่อยนึงอะไรเงี้ย
เออแต่ผมว่าคุณไทยติดจิ้มแจ่ว
เออ ติด ติดซอสมะเขือเทศ
<laughs> เออ โอเคใครกินแบบไหนคอมเมนต์บอกหน่อย
ชอบนะที่คนอิ่มก็แท็กไปเขาไปเล่นกันสบายคน
ใช่
หิวก็เขาออกมาเวียนเวียนกันตอนนี้มาสู่สุดท้ายให้ตายไงก็อยากกินกันอย่างนี้อยู่ดี
เวียน ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าจะอยากกินก็คือเอาเคลียร์ท้ายก่อนเลย เข้าใจแล้วว่าหิวกันมามามาเอาสามชั้นออกมา
<laughs> เออ
นี่สามชั้นเดี๋ยวนี้จะบอกว่าเขาตัดในซูเปอร์ตัดดีมากนะครับ
ใช่เป็นเส้นเลย
คุณเห็นเปล่า
ตัดดีมาก
แล้วก็เวลาลงก็ลงไปก่อนเลย อันนี้ใจ
ต้องเอาหนังลงก่อนเหรอ
เอาหนังลงก่อนก็ดีอันนี้ใจเย็นหน่อยนะ
กินดิบไม่ได้นะครับ
อันนี้ใจเย็นหน่อยแล้วก็เวลามันเกรียมหมดอ่ะมันจะ super super อร่อยเลยต้องใจเย็นนิดนึงอันนี้รับรองว่าดี
โอ
เดี๋ยวจะลาไปด้วยภาพอันนี้ตอนจบแล้วกันเพราะว่าใช้เวลานานมากแต่ออกมารับรองดีแน่นอนฝากที่ขอบคุณลูกค้าใจดีวันนี้นะครับใครกำลังมองหาเครื่องกรองอากาศอยู่นะครับแนะนำนะครับ
้ ใช่ใช่
Blue Air นะครับสามารถกำจัดฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นแบรนด์ดังจากสวีเดนนะครับมีคนนิยมใช้กันมากเลยนี่แถมตอนนี้มีวางขายนะครับหกสิบประเทศทั่วโลกนะครับใช้แล้วเขาบอกเหมือนอยู่อากาศในสวีเดนนี่เขาบอกเขาบอกมาใช้แล้วอากาศในสวีเดน
ใช่ อืม
นะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของแบรนด์นี้คือ Clear Air for everyone นะฮะอยากให้ทุกคนได้รับอากาศบริสุทธิ์และสะอาดถ้ายิ่งมีครอบครัวคุณจะเข้าใจเลยผมอยากให้เขาได้อะไรที่มันดีๆนั่นแหละเนาะแล้วแบรนด์นี้เขาตั้งใจทำมากนะครับตอบโจทย์ทุกคนทุกกลุ่มจริงนะครับเพราะว่าเขาวิจัยจนเพื่อได้เครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับแถมตอนนี้มีบริการตรวจเช็คสภาพนะครับเครื่องกรองและไส้กรองฟรีสองครั้งในหนึ่งปีนะฮะมีด้วยนะครับเกิดปัญหาอะไรเขาจะส่งเครื่องใหม่ทันทีด้วยไม่ใช่ว่ารอซ่อมนะเอาเครื่องใหม่ไปก่อนนะครับใครสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ทางห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับร้านค้าออนไลน์นะครับสามารถติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมที่
ถูกต้อง ใช่ อืม อืม ใช่ ดีเลย
ไลน์ Official นะครับ Blue Air นะครับ Facebook Blue Air Thailand นะครับหรือโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หก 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 ครับ
เพราะว่าช่วงนี้แบบหน้าฝุ่นจริงๆอยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับ
ดีครับ จริง ก็เดี๋ยวลาไปด้วยบาร์บีคิวนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วประชุมต่อนะครับเมนูหน้าอยากให้ทำอะไรก็ลองบอกหน่อย
หรือว่าอยากเห็นใครมาบ้านพี่โค้ดแล้วพี่โค้ดปิ้งบาร์บีคิวให้ใคร
หรือทำรายการใหม่ไหมชื่อริมระเบียง
เออ
เอาตามนี้ครับบ๊ายบาย